มาถึงเพลงต่อไป เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงที่สร้างประวัติศาสตร์ของพี่ดาว เพราะว่าเพลงนี้คณะกรรมการชมไม่หยุดถึงขนาดต้องมาให้รางวัล แต่ก่อนจะไปฟังพี่ดาวร้องเพลง เรามาชมความสนุกจากเทปวันนั้นกันก่อนครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนภาพรพุ่มจันทร์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อแอนค่ะ
เป็นภรรยาของตลกชื่อว่า
รั่วเนวดายค่ะ อยู่นี่
คุณรั่วเนี่ยยึดอาชีพตลกมานานยังครับ
ประมาณสี่ห้าปีครับ
แล้วเห็นบอกว่าคุณรั่วนี่หน้าม่านเป็นอย่างหนึ่งหลังม่านเป็นอย่างหนึ่งเป็นยังไงครับ
มีแวบๆบ้าง
เป็นไงเป็นไง
เจ้าชู้
ก็ไม่ค่อยเชิงค่ะ แต่ว่าส่วนมากแอนอ่ะชอบจินตนาการไปไปไกล
คิดมาก
คิดมากค่ะบางทีแกไปแบบกลับผิดเวลาเราก็เริ่มจินตนาการและ
จริง ๆ แล้วหนูไม่ได้คิดมากเลยลูกมันเป็นความจริงทั้งนั้นแหละมันเป็นความจริงทั้งนั้นแหละ เฮ้ยมันมันมันเป็นอาชีพเดียวลุงก็รู้เพราะว่าลุงอะผ่านจุดนี้มาก่อนทุกตัวทุกตัว
เครียดใหญ่เลย
ทุกตัว ตลกอะทุกตัว
แล้วเราเลิกยังอะ
อ๋อลุงเลิกไปนานแล้วลุงอายุเยอะแล้วก็ยังเหลือไอ้พวกนี้แน่ที่ว่ามันยังยังแบบว่าหมกมุ่นอยู่กับเรื่องแบบนี้
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไอ้พวกรุ่นพี่จะชวนถูกไหม
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ไอ้พวกเด็กๆเนี่ยมันก็โอเคแหละมันไม่รู้ภาษีภาษาแล้ว
อันนี้เรื่องจริงเลย
จะไปหรือไม่ไปเนี่ยสุดท้ายแล้วอะผัวเป็นคนตัดสินใจนะ บางทีแบบว่า
เดี๋ยวสิเราก็ยอมแล้วสิเราก็ไปนี่ใช่ไหมทั้งนั้นนะเราไปใช่ไหมเราตัวเออ
เราไปดูว่าสถานที่อย่างนั้นมันเป็นยังไงเออพอไปปั๊บเดินเข้าไปกับไอ้นุ้ยสองคนไปเจอใครรู้เปล่าโอ้โหไอ้รั่วกำลังบันเทิงเลยโอ้โหไอ้รั่วกำลังบันเทิงเลยโอ้โห
ใช่ไหมพ่อ
แม่ความร้าวฉานคืองานของรง
หลังจากฟังมุกตลกตลกคลายเศร้าแล้ว เราไปฟังเพลงจากพี่ดาวกันเลยกับเพลงรอยยิ้มนักสู้ จับตาดูกันให้ดีช่วงคอมเมนต์สนุกมากๆ
เหนื่อยหนัก ขอจงหยุดพักเสียก่อน อย่าใจร้อน รีบไปเดี๋ยวไม่เข้าที หยุดเรื่องรัก ที่ทรมาน เรื่องงานเรื่องเงินก็ดี พักเสียที เดี๋ยวค่อยไป อย่าไปคิด เรื่องเดิมให้มันปวดใจ ซ่อนเอาไว้ ไม่ให้ใครเห็นความพ่ายแพ้ เก็บให้ลึก ลงข้างใน หัวใจ ที่อ่อนแอเหลือเพียงแค่ รอยยิ้มของนักสู้ ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา และทุกทุกทีฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน ฉันก็เคยเสียใจไม่น้อยกว่าเธอ ฉันก็เจอ เรื่องราวร้ายๆเข้ามา และทุกทุกที ฉันก็ทำให้เป็นเหมือนดังว่าแข็งแรงกว่า ไม่ยอมพ่ายแพ้มัน
ไอ้สิ่งที่บอกว่าแย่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 ที่พี่ลงแต่แบบโอ้โหวันนี้ว่าไม่ได้อะเอาไม่อะ
ขออนุญาตเถอะ
มันไม่ใช่ง่ายๆเรื่องเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่ง่าย
ขออนุญาตขออนุญาต
เดี๋ยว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  ดูถูเรา นี่อะไรเนี่ยไอ้ดาวเราจะมากอดแสดงความดีใจว่าครั้งนี้มันดีมากโอเคดีดีดีอย่าเล่นอย่าเล่นอย่าเล่น
เอาคอมเมนต์ก่อนดีกว่าหอมขนาดนี้ดีใจแทนคุณดาวนะ
คุณได้คำว่าดีไปนะเปิดหัวมาพุทธศักราชใหม่ได้นะ
ใช่
ต่อไปนี้ชีวิตของคุณนะคุณดาวคุณจะมีแต่ดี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 
ถือว่าเป็นเพลงที่ถูกใจกรรมการกันมากๆชมไม่หยุดช่วงต่อไปยังมีเพลงเพราะๆให้ฟังกันอีกบอกเลยว่าเป็นโชว์ที่น่ารักเพราะมีการแสดงประกอบเพลงจากทีมดาวและกรรมการห้ามพลาดนะครับ